ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
ใจ รีบสแกน คิว
อา เดี๋ยวเรา recap ep สามสิบสี่ ก่อนนะคะ
ครับ
อ๋อ ก็เขาตั้งแต่ต้น อี พี เขาก็ประมวลให้เราดูว่าระยะเวลาในการฝึกอะก็ผ่านมา สาม เดือนเนาะ
ใช
ก็คือเขาเจออะไรด้วยกันมาเยอะเลย
่
เป็น
ใช่
แล้วทุกอย่างก็เหมือนกับเปลี่ยนขึ้นเยอะ ไม่ว่าจะเป็นสายตาแววตาของเขาที่มีต่อกันเนาะอย่างน้องน้องผู้หญิงอะน้อง
ใช่ เออ
จูจูชิงเนาะ
อา
น้องก็แบบว่าดูไปซอฟต์ลงเนาะแววตาก็แบบยิ้มให้นี่หลงๆอะ
ใช่
ตอนนั้นอะ
เออ ดูเหมือนกับดูเป็นเพื่อนกันมากขึ้น
อืมเป็นเพื่อนกันมากขึ้น
ดูสนิทกันมากขึ้น
ใช่ มันก็ผ่านระยะเวลามาตั้ง สาม เดือนเนาะ ถ้าระยะเวลามันก็ถือว่านาน
ใช่
ทุกคนก็ต่อสู้กับอะไรมาด้วยกันเยอะ
นาน
ก็เลยน่าจะแบบ <tsk> เหนียวแน่นกันขึ้นมากแหละ เป็นทีมเวิร์กกันมากขึ้น
ใช่ เออแล้วพร้อมช่วยเหลือกันเสมอ
ใช่ ๆ แล้วก็ปิดเทอมทีนี้เนาะ
เออ
พอปิดเทอมแล้วก็ถังซานก็ได้อาวุธมาแล้ว ก็เขาก็บอกว่าเขาจะแจกจ่ายให้เพื่อนๆเขาแล้วก็จะสอ่นวิธีใช้
เออ ใช
แต่ระหว่างที่กำลังนั่งดู
เออ
ก็มีน้องหม่าหม่าหงจิ้น
เออ <chuckles> โดนกระทืบมา
ใช่ ก็คือจะไปเป็นพระเอก
<chuckles> ด่าอยู่ เออ
จะไปช่วยผู้หญิงคนที่ตัวเองชอบสักหน่อย อะไรอย่างเงี้ย
อือใช่ เขาเลยคิดว่าตอนแรกนึกว่าแต่จะซ้อมแบบกับเสี่ยวอู่แล้วโดนเสี่ยวอู่เตะมา
ซ้อมมา
ไม่ใช่เว้ย
เดินเอ่อ
เออ อันนี้แบบ โอ้โฮ
มีคู่อริ
ใช่
ซึ่งคู่อริก็สี่วงแหวน แล้วก็ค่อนข้างโหดอยู่
อืม ใช่ ชื่อปูเล่อ
<chuckles>
<chuckles>
ปูเลอร์เนาะ
แต่หน้าไม่เหมือนฉัน <chuckles>
อาโอเค
เออ
นั่นแหละ ก็ทุกคนก็เลยเหมือนกับจะไปแก้แค้นให้น้อง เพราะว่าหยามกัน่มากแบบ
ใช
โอ้โฮ เดินข้ามเลยอะ
เนาะ
เกิน
จนพี่ใต้แบบ ปั้ง อันนี้แหละ
ใช่ แกแบบ
โกรธแทนใช่
เรื่องศักดิ์ศรีแบบอืม ก็เลยรวมตัวกันไป แต่ก็ไม่พอด ไม่รอดพ้นสายตาน้องเสี่ยวอู่ก็เลยไปด้วย
เออ
แล้วก็เมื่อกี้ก็คือโดนนะ โดนยำเลยนะโดนน้องเสี่ยวอู่จัดการในด้วยมือของผู้หญิงตัวเล็กๆอืม
เออใช่ เออ ใช่ โคตรโหด
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยว่าจะจัดการได้อยู่หมัดไหม
ครับ
ต้องใช้ผู้ชายมาช่วยไหม
เนาะ
หรือว่าน้องเสี่ยวอู่เอาอยู่เลย <chuckles>
น่าจะต้องช่วยเปล่า
อา
เพราะสี่วงแหวนเลยนะคนนี้เออ
ใช่ไหมๆ อา โอเค เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ
ครับ
อ่า อี พี สามสิบห้า นะคะ
อา
โอ้โห
เสี่ยวอู่โอ้เธอเดาถูกเลย
เสี่ยวอู่จัดคนเดียวเลย
เออ เหมือนกับแพ้ทางกันเนาะ
อ่าเขาเป็นสายต่อสู้กับสายควบคุม
อืมสายต่อสู้กับควบคุม อืม เจออัด
ก็เหมือนกับน้องอัพ อัพเวลมาด้วยนะ
อา วงแหวน ก็เลยได้ท่าอะไรนะ
อ่า
แปด
แปดจุดอะไรสกัดแปดจุดสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
เออ ใช่
เออ แล้วก็
โคตรโหด
คนนั้นไม่มี ไม่มีโอกาสได้แม้กระทั่งโชว์วงแหวนหรืออะไรเลยอ่ะ
เออ <chuckles> เตะรัว ๆ
ใช่
ใส่ทุกท่า ทุกกระบวนท่า แล้วเจอท่าท่าอะไรมหาเสน่ห์อะไรของน้องอีก
แล้วกระดูกอืม
โอ้โฮ
อืม
เต็ม ๆ อะ
กระดูกหักหมดเลยใช่ไหมแต่ละจุดนะอืมอืม
ใช่สันหลังหักอะไรหัก เหมือนกับน่าจะอีกนานเลยอะกว่าจะแก้แค้นได้
ประมาณสามเดือนถึงจะฟื้นฟูได้อย่างต่ำอ่ะ
เออ คิดดูขนาดเพื่อนในกลุ่มยังชมนะว่า โอ้โฮ ไอ้คนที่จัดการนี่แบบเก่งมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
หลังจากที่โดนจัดการแล้วก็โดนเอาไปแขวนประจานเนาะ
ใช่
เขียนสารภาพบาปอะไรเงี้ย
ใช
สารภาพ
่
อืม สารภาพบาป แล้วก็เหมือนเขาแค้นนะ เขาต้องโผล่มาอีกแหละ
เออ เพื่อนของปูเล่อแม่ง
เขาแค้นมาก
ห้าวงแหวนทุกคนอะเป็น
ใช่ๆราชาวิญญาจารย์เหรอ
เป็นราชา วิน เออ
เขาเรียกราชาใช่ไหม
อืม ราชา
ดูดูดูเก่งอยู่นะ
โคตรโหด ใช่
อืม ก็คิดว่าเขาน่าจะหาตัวแหละ ต่อไปเขาน่าจะสืบว่าใครเป็นคนทำพี่เขาไปทำเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ๆๆเออ อืมเราน่าจะมีเรื่องกันในอนาคต
อ่า ดีไม่ดีอาจจะมาเจอกันในสนามประลองไหม
เออว่ะ
เป็นไปได้ไหมที่เขาจะมาเจอกัน
เออ
แล้วเขาก็อาจจะมีความแค้นในใจอยู่แล้วก็เลยใส่เต็มกันอะไรเงี้ย
เออว่ะ อาจจะใช่ เออ
นี่แหละก็คือพอหลังจากที่น้องๆทำร้ายคนนี้เสร็จแล้วเนาะ เขาก็แบบเหมือนกับแพลนมาที่ซีนของอาจารย์ใหญ่กับผอ.ซึ่งกำลังมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่ตอนนี้
ใช่
แต่อาจารย์ใหญ่ก็เลยบอกว่าไม่ต้องห่วงหลังจากที่พาเขาไปที่การ การฝึกขั้นที่สองก็จะได้แบ่บเหมือนจะได้รายได้มาเองแหละ
ใช
ก็คืออันนี้แหละเนาะที่จะไปที่ศูนย์ศูนย์ประลองเออ
เออ ใช่ เรื่องค่าใช้จ่ายไม่ต้องกังวลแล้วเออ
ก็จะให้น้องๆไปที่ศูนย์ประลองก็จะมี mission ให้ว่า เออ ให้เอาเหรียญมาให้ได้เนาะ
อืม
เหรียญเงิน
อืมระดับเงินอืม
ไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบเดี่ยวแล้วก็แบบทีม
เดี่ยวคู่กลุ่ม อา
เออ แบบ แบบทีม แบบกลุ่มเนาะ เออ แบบคู่
อืม
อ่า นั่นแหละก็ นี่แหละเราก็คาดหวังว่าหลังจากเนี้ยมันจะต้องมีฉากต่อสู้ที่มันมันแน่นอน
ใช่มัน ๆ ใช่ ๆๆๆเออ
ที่สนามประลองนี่แหละ เออแล้วก็มีการคิดชื่อนามแฝงเนาะเพราะว่าอาจารย์ก็บอกว่า
เออ ให้ปกปิดตัวสักหน่อย
อืมให้ปกปิด ไม่ให้บอกชื่อจริง ไม่ให้เห็นหน้า แล้วก็
ใช่
อย่าให้คนรู้ว่าอายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เป็นเจ้า อะไรอย่างเงี้ย ห้าม ห้ามแสดง
ใช่
แต่ การตั้งชื่อบางทีเนาะ ของนิ่งหลงยิ่งรู้เลยอะ
หอแก้วเจ็ดสมบัติ
เออ รู้เลยว่าตระกูลไหน
อาจจะรู้ตระกูลได้แต่ไม่ให้รู้ว่าเป็นใครอย่างงี้มั้ง
อาว่าเป็นใคร
เออ
แต่ชุดนะ ถ้าใส่หน้ากากนั้นจริง ๆ แล้วชุดเดิมเขายังไงเขาก็ดูออกนะ
อ้าว ซีรีส์อาจจะดูไม่รู้ก็ได้
<chuckles>
<chuckles>
เออ
อ่า เดี๋ยวเราไปดูต่อเนาะค่ะ
ครับ
นางแค่เหมือนคุณผู้หญิงอ่อนแอ
โคตรโหด เนาะ ที่จริงคือคนคุมทุกอย่างแล้วทำให้ทีมชนะเจ็ด
คนคุมใช
ครั้งร่วด
ใช่ ใช่
โอ้
ให้เหมือนกับเอา เอาคนที่ตัวใหญ่อะมาล่อให้คนแบบว่าไปโจมตีคนนั้นแต่
โจมตี ใช่ เพราะเป็นสายป้องกันด้วยเออ
ใช่ๆ อืม ก็เหมือนคนนั้นใบ้ให้นะ เขาก็ดีอยู่นะ เขาใบ้ให้นะ
อา เออ
แล้วน้องหมาก็ดู ฟ ทันอะ รู้ทันอะ น้องหมา
น้องหมาหรืออาซึคา
เอ๊ย ไม่ใช่น้องอาซึค่ะ พูดผิดน้องก็บอกว่า
เออ
เฮ้ย อย่าลืมว่าเขาเหมือนเขาใบ้ให้เราไหมว่า
เนาะเออ
ระวังภาพลวงตา อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่
อา เราก็จะได้ นี่แหละ เราก็จะได้เริ่มดูการแข่งขันแล้ว ตั้งแต่ตอนแรกเลยที่เราได้ดูก็คือคู่ของซานอู่เนาะ
ใช่
ซานอู่ก็ได้สู้กับแมวกับ แมวกับหนูเหรอ
เออแมว <chuckles> เออ แมวกับหนู
เอ๊ย เออ ๆ แมวกับหนูอ้าวแมวกับหนูมาอยู่ด้วยกันได้ยังไง
ใช่คู่แมวหนู
<chuckles>
เออ สู้แต่ก็แพ้ไป
ใช่ แพ้ไป แล้วก็หลังจากนั้นก็เขาก็มานั่งคุยกัน ก็เราก็ได้รู้ว่าของ ของทุกคนก็ชนะเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่เราอาจจะไม่ได้ดูอะเนาะ
เออ
เออ เขาไม่ได้ให้เราดูด้วย
ใช่
แต่ว่าทุกคนน่ะชนะมา แล้วก็สุดท้ายก็จะมีเป็นการแข่งแบบทีม
กลุ่ม
อืม แบบกลุ่ม
อา
ซึ่งก็เจอทีมที่ถือว่าโหดอยู่ เพราะว่าแข่ง
เออ
เจ็ด ครั้ง ก็คือชนะ เจ็ด ครั้งเลย
อืม ถ้าชนะอีกครั้งหนึ่งอะ ก็คือเป็นทีมที่ขึ้นอะไรเร็วที่สุดนี่แหละเออทีมที่แข็งแกร่งมา
อา อืม ๆ ซึ่งทุกคนก็มีแบบ
โคตรโหด
เขาเรียกว่าระดับ สามสิบห้า หมดเลยเนาะ
ใช่ สามสิบห้า
ซึ่ง
บวก
ห่างกับพวกน้องแบบ ห้า เลยอะ
เออ
ห้าหก เลยอะเออ
ใช่
ก็แต่ว่ามันก็แบบ มันก็วัดกันจากระดับไม่ได้ มันก็ต้องอยู่ที่เทคนิคความสามัคคีต่าง
ความสามัคคีนั่นนี่เออกลยุทธ์
ๆว่าเขาจะมีกลยุทธ์ยังไง เออ
เออ
เดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นนะคะว่าอี
เนาะ
พี หน้าจะเป็นยังไงเนาะ
ใช่
ใช่ มาเอากำลังใจช่วยทีมโรงเรียน แปด อะไรนะ เจ็ด ประหลาดไม่ใช่แปด
เจ็ดประหลาด <chuckles>
ประหลาด <chuckles> เจ็ด ประหลาด ซึ่งเราก็เพิ่งรู้เนาะว่าน้องคนที่อายุน้อยที่สุดอะ
ครับ
ที่เรียกว่าพี่น้องเจ็ดน่ะ
อืมจูจูชิง
ก็คือจูจูชิง เรานึกว่านิ่งหลงหลง
ใช่ เออ
ด้วยความลุคอะเนาะ ลุคของนิ่งหลงหลงดูเป็นเป็นน้องมากกว่าจูจูชิง
เออ ใช่ๆ
แต่ที่จริงเรียกว่าพี่เจ็ด เขาเริ่มเรียกแบบพี่สี่ พี่เจ็ด อะไรอย่างงี้เนาะ
อืม
อืมน้องเจ็ดน้องเจ็ด
น้องเจ็ด
เออ
อืม
โอเค ยังไงฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราในคอนเทนต์ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานอนิเมะด้วยนะคะ
ครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ
ครับผม ถ้าอยากสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติม ก็สามารถกดสมัครสมาชิกและกดปุ่ม Super Thanks ได้ครับผม
ค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ เจอกัน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ